ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าการต่อสู้อันดุเดือดปลาย พลังยุทธของฮันลี่และศิษย์พี่ลู่ถูกส่งเข้าไปในยันดาบและธงมังกรเขียว อย่างไม่ขาดช่วงแรงกายแรงใจทั้งหมดนั้นพุ่งไปที่การบังคับควบคุมไม่กล้าให้เกิด ความล่าช้าหรือผิดพลาดใดๆแม้แต่น้อยแต่เมื่อเป็นเช่นนี้พวกเขาจึงไม่มีพลังยุทธและความสนใจอื่นเหลือมากพอที่จะหา วิธีอื่นๆเพื่อหาทางเอาชนะให้ได้อีกพวกเขารู้ดีแก่ใจขอเพียงอีกฝ่ายประมาทลินอเลอร์ ก็จะกลายเป็นว่าของวิเศษสิ้นสูญคนก็สิ้นใจหมดหนทางจะเยียวยาได้ ดังนั้นท่ามกลางการปะทะพลังของมังกรและดาบยักษ์การต่อสู้ของฮานลี่และ ศิษย์พี่ลู่เปลี่ยนเป็นการประลองว่าใครมีพลังยุทธมากพอที่จะยืนหยัดได้นานกว่ากัน เมื่อรอจนคนทั้งสองฉุกคิดขึ้นได้ถึงพลังยุทธว่าเหลืออยู่มากน้อยเพียงใดต่างหาก ถึงจะเป็นจุดสำคัญขององค์การต่อสู้จึงใช้วิธีเพิ่มพลังวิญญาณให้ตนเองกันโดยไม่ได้นัด หมายต่างฝ่ายต่างหยิบเอาศิลาวิญญาณขึ้นมากุมไว้ในมือเพื่อชดเชยกับพลังวิญญาณ ที่เสียไปเพียงแต่ว่าศิลาวิญญาณของศิษย์พี่ลู่นั้นเป็นศิลาธาตุลมขั้นต่ำส่วนของฮันลี่ เป็นศิลาธาตุดินขั้นกลางการค้นพบนี้ทำให้ศิษย์พี่ลู่ที่อยู่ตรงข้ามฮันลี่สีหน้าลำบากใจ ท่าทางกราดเกรี้ยวผิดปกติศิษย์ที่ยังอยู่ในขั้นฝึกลมปราณเช่นฮันลี่กลับครอบครองศิลาวิญญาณขั้นกลางที่ จะมีได้เฉพาะศิษย์สอฝ่ายในที่เป็นผู้บำเพ็ญเพียรขั้นสร้างปราณเท่านั้นที่จะหามาได้นี่ เป็นเรื่องที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนศิลาวิญญาณขั้นกลางนั้นสามารถเสริมพลังได้เร็วกว่า ศิลาขั้นต่ำได้เร็วมากเรื่องนี้เขาเสียเปรียบไปมากมายเลยทีเดียว แต่ว่าศิษย์พี่ลู่คิดใคร่ครวญเดิมทีพลังยุทธของเขาก็ล้ำลึกสูงส่งกว่าอีกฝ่ายอยู่ แล้วต่อให้ฝ่ายตรงข้ามมีศิลาวิญญาณที่เสริมพลังได้เร็วกว่าแต่ก็คงยืนหยัดได้ไม่นาน เท่าใดอย่างไรเสียพลังที่เติมเข้ามาเล็กๆน้อยๆกับพลังที่เสียไปต่อเนื่องกันเป็น เวลานานๆนั้นก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วเมื่อคิดถึงตรงนี้ศิษย์พี่ลู่ก็ค่อยสงบลงก่อนจะรวบรวมพลังและสมาธิอีกครั้ง แต่เมื่อการเคลื่อนไหวขั้นต่อไปของฮานลี่ปรากฏขึ้นสีหน้าของศิษย์พี่ลู่ก็ เปลี่ยนไปมีแววของความตื่นตกใจและยากจะเชื่อสิ่งที่เห็น ฮานลี่ปลดคาถาเกราะคุ้มกันสีฟ้าบนร่างต่อหน้าศิษย์พี่ลู่เปิดเผยร่างกายต่อหน้า ศิษย์พี่ลู่ด้วยท่าทางสง่าผ่าเผยต่อให้ศิษย์พี่ลู่เป็นคนฉลาดเฉลียวเพียงใดก็โดนความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรง ข้ามก็ทำให้เขางุนงงไปเหมือนกันไม่รู้ว่าฮานลี่ต้องการทำอะไรกันแน่ หรือว่าเขาไม่กลัวว่าตนจะใช้คมวายุฟันผ่านไปก็เด็ดชีพเขาได้ง่ายดายอย่างนั้นหรือ ความคิดของศิษย์พี่ลู่วิ่งวนไปมาเขาไม่ได้ลังเลนานเท่าใดนักเขาตัดสินใจยื่นมือ ออกไปวาดวาดเขียนเขียนกลางอากาศก่อนจะเกิดรูปร่างของคมวายุขึ้นมาลางๆ แต่ยังไม่ทันจะรอให้คมวายุของศิษย์พี่ลู่ควบรวมได้เสร็จสิ้นและพุ่งมาข้างหน้า ได้ดาบยักษ์ที่กำลังปะทะติดพันยืดเยื้อกับมังกรเขียวกลางอากาศก็ฉวยจังหวะใน ขณะที่เขากำลังก่อร่างคมวายุพุ่งสะบัดมังกรเขียวทิ้งแล้วมุ่งแทงตรงมาที่ศิษย์พี่ลู่ เพียงครู่เดียวศิษย์พี่ลู่ก็นิ่งตะลึงตกใจไม่น้อยหากเขายังดึงดันจะให้คมวายุก่อ ร่างแล้วสะบัดออกไปก็อาจจะเอาชีวิตของฮานลี่ได้แต่ในขณะเดียวกันหากโดนดาบ ยักษ์แทงเข้าเขาเองก็ยากจะรักษาชีวิตไว้ได้ทั้งสองฝ่ายก็คงต้องตายตกตามกันไป ถึงแม้ตรงหน้าเขาจะยังมีกำแพงวายุกั้นไว้ไม่สลายไปแต่ดาบยักษ์นี้สามารถ ต้านทานและปะทะกับธงมังกรเขียวได้เห็นได้ชัดว่ากำแพงวายุนี้เพียงแค่โดนดาบ ยักษ์กรีดเบาๆเพียงครั้งเดียวก็คงขาดวิ่งไม่อาจช่วยประวิงเวลาไว้ได้ ผลลัพธ์เช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่ศิษย์พี่ลู่ต้องการเขายังมีอนาคตที่ยาวไกลและงดงาม ไม่มีทางยอมตายตกไปกับเด็กหนุ่มที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าในป่ารกร้างแน่นอน เมื่อคิดถึงตรงนี้เขาก็ไม่ได้ใคร่ครวญสิ่งใดมากมายเขาสลายคมวายุก่อนจะรวม พลังยุทธพุ่งเข้าใส่ไปรวมที่ธงมังกรเขียวมังกรเขียวตนนั้นก็ไม่เสียทีที่เป็นวิญญาณที่กลายร่างมาจากศาสตราเวทประจำธาตุวายุเพียงศิษย์พี่ลู่รวบรวมพลังเข้าบังคับเพียงครู่เดียวก็สามารถรุดหน้าขึ้นมาได้ เท่ากันเข้าสกัดดาบยักษ์ได้กลางทางก่อนจะปะทะติดพันกันต่อเนื่อง เมื่อเห็นสภาพการเช่นนี้ศิษย์พี่ลู่ก็ถอนหายใจเหงื่อเย็นๆผุดซึมทั่วร่าง ด้วยเหตุนี้ในขั้นต่อมาศิษย์พี่ลู่ก็ลงมือหนักขึ้นหลายคราเพราะหมายจะโจมตี ฮานลี่ให้ได้แต่ทุกครั้งก็โดนฮานลี่ใช้วิธีการเช่นเดิมดึงดันบีบให้ถอยกลับไปและยังคงไม่ อาจทำอะไรฮานลี่ที่ไร้อาคมป้องกันได้นี่ทำให้ศิษย์พี่ลู่อึดอัดขัดข้องใจเป็นอย่าง มากเขาทำได้เพียงรักษาความล้ำลึกของพลังยุทธเพื่อปะทะกับฝ่ายตรงข้ามต่อไป แต่ฮานลี่ในยามนี้กลับหยิบสมุนไพรและหัวพืชหน้าตาประหลาดออกมาจากย่าม เก็บของก่อนจะใส่เข้าไปในปากไม่หยุดเคี้ยวเคี้ยวขึ้นลงไม่หยุดศิษย์พี่ลู่มองด้วยความ ประหลาดใจไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะใช้อุบายอะไรขึ้นมาการที่ไม่รู้จุดประสงค์ของฝ่ายตรงข้ามทำให้ศิษย์พี่ลู่รู้สึกว่าไม่ค่อยได้การเกิดลาง สังหรณ์ไม่ดีขึ้นมารางๆแต่คนที่รักตัวกลัวตายเช่นเขาต่อให้มีอุบายมากเล่ห์เหนือ ผู้อื่นกลับจนแผนไร้อุบายขึ้นมาได้ชั่วพริบตา เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆความหนักใจของศิษย์พี่ลู่ก็มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงตอนสุดท้ายประกายแสงสีเขียวบนธงมังกรเขียวก็อ่อนแรงลงเรื่อยๆแต่ ดาบยักษ์กลับยังคงส่องประกายคมวับวาวได้เช่นเดิมศิษย์พี่ลู่อดหวาดกลัวขึ้นมาไม่ได้ จึงได้ร้องตะโกนขึ้นว่าเป็นไปไม่ได้พลังยุทธข้าสูงส่งกว่าเจ้าแท้ๆต่อให้มีพลังจากศิลาวิญญาณขั้น กลางเข้ามาเสริมแต่เจ้าก็ไม่น่าจะมีพลังเหลือจนถึงตอนนี้ควรจะใช้พลังหมดไปก่อน ข้าถึงจะถูกเมื่อเห็นธงมังกรเขียวร่วงหล่นลงศิษย์พี่ลู่ก็ตะโกนเสียงดังราวกับสุนัขบ้าที่ร่วง ลงไปในหุบเหวเต็มไปด้วยความไม่ยินยอมส่วนฮานลี่เมื่อเห็นอุบายของตนค่อยๆเป็นจริงขึ้นมาทีละนิดๆก็ยิ้มจางๆไม่ได้เมื่อได้ยินถ้อยคำของฝ่ายตรงข้ามมุมปากที่ยกยิ้มก็ค่อยๆแปรเป็นยิ้มเย็น เขาไม่ได้มีเวลาว่างเหลือเฟือพอจะอธิบายเรื่องทั้งหมดกับคนที่กำลังจะตายเร่ง กำจัดฝ่ายตรงข้ามให้สิ้นซากไปเสียเป็นสิ่งที่เขาต้องเร่งทำในตอนนี้พลังยุทธเขา ในตอนนี้ก็ยังเหลือไม่มากเท่าใดนักจะมีเวลาไปต่อปากต่อคำกับอีกฝ่ายได้อย่างไร เมื่อคิดถึงตรงนี้ฮานลี่ก็ไม่ได้สนใจความสงสัยของอีกฝ่ายเขายกมือชี้ตรงขึ้นไปที่ ประกายแสงจากนั้นดาบยักษ์เล่มนั้นก็พุ่งขึ้นจนเข้าปะทะกับธงมังกรเขียวจนหดเล็ก ลงลงจนในที่สุดก็มีขนาดเพียงศอกเดียวประกายแสงก็หม่นลงแทบมองไม่เห็น เมื่อศิษย์พี่ลู่เห็นเช่นนี้ก็สิ้นหวังในที่สุดก็ตัดใจจะแลกชีวิตสู้ตายในดวงตามี แววความคลุ้มคลั่งปรากฏขึ้นเขาดึงพลังยุทธที่หลงเหลือในธงมังกรเขียวออกมาให้ธงมังกรเขียวกลับคืนสู่ สภาพเดิมก่อนจะร่วงลงจากท้องฟ้าไม่ได้สนใจดาบยักษ์ที่พุ่งตรงเข้ามาเขาใช้พลัง ยุทธที่ยังเหลือก่อร่างเป็นคมวายุก่อนจะพุ่งเข้าใส่ฮานลี่ไม่ลังเล เมื่อฮานลี่เห็นเช่นนี้ก็ตกใจก่อนจะเร่งให้ดาบยักษ์พุ่งเข้าใส่ฝ่ายตรงข้ามก่อนที่ คมวายุจะมาถึงตัวเขาบังคับให้ใบดาบพุ่งแทงไปที่ศีรษะฝ่ายตรงข้ามหลังจากนั้นก็ ไม่ได้รอดูผลก่อนจะพุ่งไล่อางอออกไปไกลหลายศอก หลังจากการประมือหลายครั้งเข้าฮานลี่ก็รู้ดีถึงความรวดเร็วของคมวายุว่าน่ากลัวเพียงใดหากไม่ใช้ท่าร่างหมอกมายาในการหลบหลีกเขาที่ไร้ปราการปกป้อง ตนเองอาจจะโดนกรีดฟันเข้าสักแผลสองแผลเช่นนั้นก็คงตายตาไม่หลับแน่ คมวายุนั้นรวดเร็วมากฮานลี่เพิ่งหลบหลีกได้มันก็พุ่งมาถึงตำแหน่งเดิมของฮาน ลี่เสียแล้วเพียงหักเลี้ยวก็สะบัดปลายมายังทิศทางที่ฮานลี่หลบหลีกมาก่อนจะพุ่งเข้า แทงอีกครั้งฮานลี่ไม่ทันได้คิดอะไรมากมายเขาเร่งใช้ท่าร่างหมอกมายาให้ได้ผลสูงสุด เขาเร่งหลบเลี้ยวซ้ายขวาไปมาเกิดเป็นก้าวเดินหลอกตาขึ้นมากมายให้คมวายุที่ตาม ติดข้างหลังนั้นหักเลี้ยวอย่างไรก็ไม่อาจตามทัน ฮานลี่รู้ดีว่าหากหลบหลีกด้วยการเดินเป็นเส้นตรงความเร็วคงไม่พอในการหลบ การพุ่งแนวตรงของคมวายุได้มีเพียงการใช้เคล็ดวิชาการเคลื่อนที่หลบหลีกจึงจะ สามารถรักษาความปลอดภัยไว้ได้นี่ก็เป็นเหตุผลหลักที่เขายอมละทิ้งค่ายกลป้องกัน ตั้งแต่แรกเสียงเฟื่องบอดังขึ้นเสียงหนึ่งคมวายุนั้นก็สูญเสียการควบคุมร่วงลงไปในดินโคลน เต็มเต็มกรีดผืนดินเป็นร่องลึกยาวก่อนจะหายไป ฮานลี่ถอนหายใจยามนี้หัวใจที่เต้นระส่ำก็ค่อยๆสงบลงใช้วิชาตัวเบาของคน ทั่วไปมาหลบการโจมตีด้วยอาคมจากผู้บำเพ็ญเพียรเป็นเรื่องที่อันตรายถึงชีวิต ฮานลี่นั่งลงบนพื้นเงยหน้าขึ้นมองไปยังทิศตรงข้าม เห็นเพียงกำแพงวายุนั้นสลายไปศิษย์พี่ลูกที่เคยหลบอยู่ด้านหลังกำแพงนั้นก็ โดนแยกร่างเป็นสองส่วนนอนนิ่งไม่ไหวติงดาบยักษ์ยังคงส่องประกายวับแวม เพียงแต่แสงนั้นหรี่ลงจนมืดมัวตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสินสงคราม ฮานลี่ชูมือขึ้นวาดไปวาดมากลางอากาศดาบยักษ์นั้นก็หันกลับมาในทันทีลอย พุ่งกลับมาตอนที่มาถึงเบื้องหน้าของฮานลี่ก็เปลี่ยนกลับคืนสู่รูปลักษณ์ของยัน ดังเดิมลอยพลิ้วเบาๆจะตกลงสู่ใจกลางฝ่ามือ ฮานลี่ที่กำลังยื่นมือออกไปหมายจะเก็บยันวิเศษใบนั้นแต่แผ่นยันกลับเกิด เสียงดังพอหรือบอในขณะที่กำลังตกลงมาพลันเกิดการเผาไหม้ขึ้นหลังจากนั้นเพียงครู่ เดียวก็กลายเป็นขี้เถ้าถูกลมพัดหายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อเห็นฉากนี้แล้วฮานลี่ก็เกิดอาการชะงักไปสีหน้าเปิดเผยความเจ็บปวด ออกมายันวิเศษใบนี้ถือว่าได้กลายเป็นเศษขยะไปเสียแล้วพลังที่มันเหลืออยู่เพียง น้อยนิดถูกใช้จนหมดในการต่อสู้ที่กินเวลานานจนเกินไปทำให้ผู้ที่รู้คุณค่าของยัน วิเศษใบนี้อย่างลึกซึ้งเช่นฮานลี่รู้สึกเจ็บปวดใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ในเมื่อตอนนี้สามารถสังหารศิษย์พี่ลูกผู้เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งลงได้หากไม่มีอะไร แลกมาจะเป็นไปได้อย่างไรแต่ธงมังกรเขียวของฝ่ายตรงข้ามก็เป็นของรางวัลที่ไม่ เลวเลยเพียงพอที่จะมาชดเชยความเสียหายของยันวิเศษที่สูญเสียไปได้แล้วยังมียา เสริมภูมิสองเม็ดที่ยังรอเขาไปปล้นอยู่คิดถึงตรงนี้ฮานลี่ก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมารู้สึกว่าการต่อสู้ในครั้งนี้นั้นคุ้มค่า เท่าหากสามารถใช้ยาเสริมภูมินี้ในการทะลวงเข้าสู่ขั้นสร้างปราณได้สำเร็จเช่นนั้น เขาก็ไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงอันตรายเข้าร่วมบททดสอบโลหิตอะไรนั่นอีกแล้วในที่ นั้นจะต้องมีผู้ที่เหมือนศิษย์พี่ลูกซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่แข็งแกร่งอยู่ไม่น้อย และอาจจะมีผู้ที่ต่อกรได้ยากและน่ากลัวยิ่งกว่าเขาอยู่อีกเป็นกอง หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งฮานลี่ดูดซับศิลาวิญญาณในมือรู้สึกว่าพลังฟื้นฟูขึ้นมา เล็กน้อยคิดจะยืนขึ้นเพื่อไปหยิบเอาธงมังกรเขียวที่อยู่ห่างจากเขาออกไปไม่ไกล ขึ้นมาก่อนเพิ่งจะขยับเอวยืนตรงขึ้นจุดตันเถียนก็เกิดความเจ็บปวดไหลซึมเข้ามาเหมือนมี เข็มจำนวนนับไม่ถ้วนแทงเข้าที่ตรงนั้นจนเป็นรูเจ็บจนฮันลี่ต้องก้มลงอีกครั้งใบหน้า ซีดขาวกัดฟันข่มความเจ็บปวดร่างกายของฮันลี่ยังคงนิ่งไม่ขยับผ่านไปชั่วเวลาหนึ่งถึงได้สูดลมหายใจเข้าไป ลึกๆรู้สึกว่าความเจ็บปวดทุเลาลงบ้างเล็กน้อยสีหน้าของฮันลี่ดูมืดมิดลงมุมปากของเขากระตุกไปมาอยู่สองสามครั้ง เหตุใดถึงเป็นอย่างนี้เขารู้ดีอยู่แก่ใจอาการเมื่อครู่เกิดจากสมุนไพรที่กลืนเข้าไป เป็นจำนวนมากถึงแม้ว่าจะมีพลังวิญญาณในสมุนไพรบางส่วนที่ถูกเขาดูดซับไว้ได้ทัน แต่ส่วนใหญ่จะรวมตัวกันอยู่บริเวณนอกของจุดตันเถียนกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมซึ่ง มีบางส่วนในนั้นที่เจือปนไปกับสมุนไพรชนิดอื่นในจำนวนที่ไม่สามารถอธิบายได้แน่ชัด ถ้าหากขับออกมาไม่ทันท่วงทีแล้วก็จะมีปัญหาตามมาอย่างไม่สิ้นสุดเป็นแน่ ถึงแม้ว่าฮันลี่จะรู้ว่าวิธีใช้สมุนไพรวิญญาณอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแอละมัน จะต้องย้อนกลับมาทำร้ายร่างกายของตนเองอย่างแน่นอนแต่ในตอนนั้นก็เพื่อรักษา ชีวิตน้อยๆเอาไว้ก็ต้องลองเสี่ยงดูสักครั้งซึ่งผลลัพธ์จากการฝืนดูดกลืนพลังวิญญาณ เช่นนี้ก็ช่วยเขาได้มากในการปะทะยืดเยื้อนี้ แต่ว่าการกลืนหญ้าสมุนไพรลงไปโดยตรงเลยนั้นยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ฮันลี่ สามารถยืนหยัดได้จนถึงตอนสุดท้ายนอกจากทำให้ศิลาวิญญาณระดับกลางส่งพลัง วิญญาณได้เร็วกว่าอีกฝ่ายแล้วอีกอย่างที่ทำให้เขาได้รับชัยชนะก็คือการที่เขาถอน คาถาเกราะน้ำวิชาป้องกันของตนเองออกเมื่อสองปีก่อนตอนที่เรียนรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆขององค์การใช้พลังยุทธฮันลี่ก็บังเอิญได้ เรียนรู้จากอูเฟิงว่าในขณะนี้ศิษย์ระดับล่างส่วนใหญ่ใช้ยันล้วนแต่มีข้อผิดพลาดนั้น ก็คือเข้าใจผิดคิดว่านอกจากตอนที่ใช้พลังเล็กน้อยตอนกระตุ้นยันแล้วยันก็จะไม่ใช้ พลังของผู้ใช้อีกแต่ทว่าในความจริงแล้วนั่นเป็นความคิดที่ผิดพลาดในความเป็นจริงเมื่อยันได้รับการกระตุ้นแล้ววิชายุทธที่แสดงออกมาก็ยัง เชื่อมโยงกับผู้ใช้อยู่เสมอเพื่อให้ผู้ใช้สะดวกในการควบคุมวิชายุทธถ้าหากวิชายุทธ ไม่ได้หายไปก็แสดงว่าผู้ใช้ยังคงสูญเสียพลังเพื่อรักษาสายพลังนั้นอยู่ เพราะว่าสายพลังนี้ศิษย์ขั้นสร้างปราณนั้นจะไม่สามารถมองเห็นได้และยิ่งไม่ อาจสัมผัสถึงรวมทั้งพลังที่ใช้ในการรักษาการคงอยู่ของวิชายุทธนั้นใช้น้อยมากใน เวลาอันสั้นดังนั้นศิษย์ส่วนมากจึงไม่ได้ให้ความสนใจแก่มันนี่ถึงได้เกิดการรับรู้ที่ ผิดพลาดในเบื้องต้นขึ้นแม้ว่าจะมีศิษย์ไม่กี่คนที่ทราบความจริงก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้สำคัญอะไรจึงไม่ได้สนใจ ที่จะประกาศถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังให้ศิษย์ระดับล่างได้รับรู้และอูเฟิงเป็นหนึ่งในคน พวกนั้นที่รู้เรื่องนี้เขาเอ่ยขึ้นในระหว่างที่คุยเล่นกันกับฮันลี่แล้วก็ถูกฮันลี่เก็บมา จดจำใส่ใจไว้แล้วสุดท้ายก็ยังทดลองอยู่หลายครั้งด้วยตนเองถึงได้รู้ว่าไม่ใช่เรื่องเท็จ ผลจากการต่อสู้ในครั้งนี้หลังจากฮันลี่รับรู้ว่ามันจะต้องกินเวลานานแล้วก็ คิดถึงเรื่องนั้นในทันทีจึงตัดสินใจยกเลิกคาถาป้องกันตัวเพื่อประหยัดพลังซึ่งแม้ว่าจะ ดูน้อยในตอนแรกแต่เมื่อเวลาผ่านไปนานพลังที่สูญเสียไปก็ไม่น้อยแล้วแอละก็เห็นได้ ชัดว่าศิษย์พี่ลูกผู้นั้นไม่รู้เรื่องนี้เขาผู้ซึ่งมีความระมัดระวังตัวใช้วิชากำแพงลมที่ ร้ายกาจอยู่ตลอดเวลาแต่กลับไม่รู้เลยว่าวิชากำแพงลมนั้นทำให้เขาก้าวย่างเข้าไป ทางตันทีละน้อยทีละน้อยดังนั้นในที่สุดฮันลี่ถึงได้พึ่งพลังที่ตนเองประหยัดเอาไว้จนทนมาถึงตอนสุดท้าย ทำให้เขาทนได้นานกว่าอีกฝ่ายเล็กน้อยมิฉะนั้นหากอาศัยจุดเด่นทั้งสองอย่างนั้นแค่ เพียงอย่างเดียวแล้วแล้วก็เขาไม่อาจแน่ใจได้เลยว่าเขาจะสามารถทนได้นานกว่าอีก ฝ่ายหรือไม่อย่างไรก็ตามฮันลี่ก็ยังคิดว่าชัยชนะในครั้งนี้ได้มาอย่างอันตรายมากเป็นการ ทำทุกวิถีทางถึงได้สามารถรักษาชีวิตน้อยๆของเขาเอาไว้ได้ความแข็งแกร่งของอีก ฝ่ายนั้นเหนือกว่าเขาจริงๆแต่ไม่ว่าจะพูดอย่างไรคนที่รอดชีวิตมาจนถึงตอนสุดท้ายนั้นก็เป็นเขาหลังจากที่ฮันลี่รู้สึกว่าอาการเจ็บปวดดูทุเลาลงเล็กน้อยแล้วก็ยังคงอดไม่อยู่ ค่อยๆเคลื่อนตัวไปจนไปถึงที่ที่ธงมังกรเขียวที่ตกอยู่ก่อนจะฝืนก้มลงไปเก็บศาสตรา เวทชิ้นนั้นขึ้นมาจากนั้นก็ตรวจดูหลายๆครั้งอย่างมีความสุขแล้วก็เก็บเข้าไปในย่าม เก็บของอย่างดีใจ จากนั้นเขาก็มาที่ด้านหน้าร่างของศิษย์พี่ลูกอีกครั้งหลังจากก้มลงมองภาพที่ เปื้อนเลือดตรงหน้านั้นอย่างรังเกียจแล้วก็ค่อยๆลูบค้นหาของรางวัลหลังจากการศึก ย่ามเก็บของของอีกฝ่ายถูกค้นพบได้อย่างง่ายดายบนร่างครึ่งซีกนั้น ฮันลี่ไม่เกรงใจเอาของออกจากกระเป๋าพลางส่งเสียงฮูลาเล็กน้อยเทออกมา ทั้งหมดทั้งขวดใสและกล่องที่บรรจุยาเสริมภูมิขั้นสร้างปราณนั้นถูกเขาค้นพบได้ใน แอร์วบเดียวในใจของเขารู้สึกมีความสุขมากไม่สนใจดูของอย่างอื่นรีบหยิบกล่องและขวดนั้น ขึ้นมาจากนั้นก็เปิดออกตรวจดูด้านในนั้นล้วนมีเม็ดยาที่กำลังส่องแสงสีฟ้าอยู่จริงๆ ถึงแม้ว่ากลิ่นค่อนข้างจะฉุนไปบ้างแต่ในเม็ดยาก็ประกอบไปด้วยพลังจิตที่แข็งแกร่ง อยู่ภายในซึ่งเขาก็ยังรู้สึกถึงมันได้บ้างรอยยิ้มบนใบหน้าของฮันลี่ยิ่งลึกขึ้นในเมื่อได้รับการยืนยันแล้วว่ายาเสริมภูมิขั้น สร้างปราณนั้นเป็นของจริงเช่นนั้นเขาก็ไม่มีความคิดที่จะไประบุของอย่างอื่นอีก หลังจากที่เมื่อครู่มีการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่นี่ก็ไม่อาจจะอยู่นานได้รีบแอบไปก่อน ดีกว่าฮันลี่รีบเก็บเอาสิ่งของทุกอย่างไปอย่างรวดเร็วจากนั้นก็เอากระเป๋าย่ามของ ศิษย์พี่ลู่ซ่อนอยู่กับตัวอย่างระมัดระวังค่อยผ่อนคลายวางใจลงได้บ้างเล็กน้อยอด ไม่ได้ที่คิดจะลุกขึ้นยืนเพื่อยืดตัวแต่แล้วทันใดนั้นด้านหลังก็มีลมพัดเหมือนมีอะไรพุ่งเข้ามาฮันลี่ตกตะลึงรีบ ร้อนคิดจะหลบแต่จุดตันเถียนก็เกิดความเจ็บปวดขึ้นมาร่างกายแข็งจากนั้นทั่วทั้ง ร่างก็ถูกล้อมรอบไปด้วยความนุ่มลื่นและกลิ่นหอมของผู้หญิงถูกโอบกอดเอาไว้อย่าง แน่นหนาฮันลี่ตกอยู่ภายใต้ความประหลาดใจขัดขืนนอเล็กน้อยแต่เป็นเพราะจุดตันถียอ นอเกิดความเจ็บปวดรวมกับเพิ่งผ่านการต่อสู้ครั้งใหญ่มาเมื่อครู่แขนขาจึงอ่อนแรง ขัดขืนไม่หลุดเห็นฉากนี้ถึงแม้ว่าฮันลี่จะคาดเดาถึงคนด้านหลังได้ว่าเป็นใครแต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะหันกลับไปมองแอร์วบหนึ่งแต่เพียงเพิ่งหันไปมองได้แค่ครึ่งหนึ่งของใบหน้าใบหน้าที่สวยงามบวกกับกลิ่น หอมก็แนบเข้ามาทั้งยังไม่หยุดใช้ริมฝีปากจูบฮันลี่เป็นศิษย์น้องเฉินที่เคยขยับ ไม่ได้ผู้นั้นจริงๆศิษย์น้องเฉินในเวลานี้ทั่วทั้งหน้าแดงก่ำดวงตามีดวงไฟแห่งกิเลสลุกโซนอยู่ แขนขาเป็นเหมือนดั่งปลาหมึกกอดฮันลี่จากทางด้านหลังไว้แน่นไม่ปล่อยทั้งยังดัน ร่างกายที่ดูอวบอิ่มหน้าตื่นตาตื่นใจคนของนางมานวดแผ่นหลังของฮันลี่ไม่หยุดปากก็ ครางไม่หยุดเพราะไฟกิเลสส่งเสียงอาอาออกมาอย่างอึดอัด เมื่อไม่นานมานี้ศิษย์น้องเฉินผู้นี้ถูกวิชาลมพันธนาการมัดไว้ทำให้ขยับ ไม่ได้แต่ว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างฮันลี่กับศิษย์พี่ลู่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบไปถึง นางเพราะว่าการต่อสู้ทั้งหมดห่างออกมาจากบริเวณที่หญิงผู้นี้นอนอยู่หลังจากจาก ต่อสู้ครั้งใหญ่จบลงนางจึงไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มต้นขึ้นนอยาสุขสันต์ก็ได้เริ่มออกฤทธิ์แล้วศิษย์น้องเฉินถูก ไฟความรักเผาจนไม่มีสติเกิดเป็นภาพลวงตาในใจคิดแต่อยากจะร่วมรักกับคนแต่ ก่อนหน้านี้เพราะถูกวิชาลมพันธนาการมัดไว้นางไม่สามารถแม้แต่จะขยับนิ้วได้จึงดู เหมือนจะอยู่เฉยๆแต่ว่าภายในจิตใจกิเลสส่วนลึกถูกทรมานจนยิ่งหิวโหยรสสัมผัส ขึ้นเรื่อยๆแต่ในตอนนี้วิชาลมพันธนาการสิ้นฤทธิ์ไปแล้วศิษย์น้องเฉินที่เพิ่งได้รับ อิสรภาพทั้งยังตกอยู่ภายใต้การกระตุ้นของกิเลสตัณหาจึงพุ่งเข้ามาหาผู้ชายคนเดียว ที่อยู่ที่นี่อย่างฮันลี่โดยไม่แม้แต่จะคิดกอดเขาอย่างแน่นหนาจึงปรากฏเป็นฉากที่ดู แล้วแสนจะโรแมนติกที่สุดฉากนี้ออกมาได้ฮานลี่นั้นยังเป็นเด็กหนุ่มที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงหลังจากถูกศิษย์น้องเฉินจูบ แล้วในใจก็รู้สึกแกว่งไกวความรู้สึกแปลกๆพรั่งพรูออกมาบวกกับเขาไม่เคยได้ แสดงตอนว่าตัวเองนั้นเป็นสุภาพบุรุษอะไรที่จะไม่ลดตัวไปทำเรื่องที่ไม่ดีดังนั้นเขาที่มี ความรู้สึกจึงไม่เกรงใจที่จะจับไปบนร่างกายอันเปลือยเปล่าของศิษย์น้องเฉินขยับ นิ้วมือลูบไล้อย่างซุกซนไปบนผิวที่เรียบเนียนดุจอผ้าไหมของนางตอบ หลังจากได้รับการตอบสนองกลับจากฮานลี่แล้วศิษย์น้องเฉินก็ยิ่งรู้สึกทรมาน มากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่านางจะไม่เคยได้มีประสบการณ์ในเรื่องราวระหว่างหญิงและชาย เลยแต่สัญชาตญาณก็สั่งการออกมาทำให้นางเริ่มฉีกเสื้อผ้าของฮานลี่ การกระทำนี้ของศิษย์น้องเฉินกลับทำให้ฮานลี่ที่กำลังตกอยู่ในภาวะหลงไหล มีสติตื่นขึ้นมาเขาไม่กล้าพัวพันเล่นกับไฟต่อไปรีบพลิกมือขวายันสงบจิตใบหนึ่ง โผล่ออกมาในมือจากนั้นก็ฝืนใช้พลังที่เพิ่งฟื้นคืนขึ้นมาเล็กน้อยนั้นสำแดงวิชาสงบจิต ออกมาก่อนจะหยุดยั้งศิษย์น้องเฉินเอาไว้ได้อีกครั้ง จากนั้นเขาก็ออกแรงดิ้นเพียงเล็กน้อยก็สามารถหลุดออกมาจากอ้อมอกอัน หอมหวนของศิษย์น้องเฉินได้จากนั้นก็ค่อยประคองหญิงสาววางไว้บนพื้น